คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast กฎแรงดึงดูดใช้ได้ผลจริงไหม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไอเดีย Podcast Podcast เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่ากฎแรงดึงดูด Law of Attraction กันดีกว่าค่ะ กฎนี้นะคะเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าจิตของมนุษย์เรามีพลังที่จะสามารถดึงดูดทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้ค่ะ ผ่านเหตุการณ์และสถานการณ์ต่างๆ หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาในชีวิตเสมอค่ะ เช่นเดียวกันกับประโยคที่ว่าแม่เหล็กย่อมดึงดูดแม่เหล็ก แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดไม้เข้ามาได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดนะคะ เป็นแนวคิดที่ถูกพูดถึงอย่างยาวนานค่ะ บางก็เรียกกฎนี้ว่ากฎจักรวาล ซึ่งหากนำมาปรับใช้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อสร้างพลังความคิดเชิงบวก ก็จะช่วยดึงดูดความสำเร็จในด้านต่างๆมาสู่ชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพค่ะ เมื่อเรานะคะคิดบวกจิตของเราจะคัดสรรว่าต้องการให้อะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง สมองจะถูกกระตุ้นโดยความคิด โน้มน้าวจิตสำนึกสร้างแรงผลักดันให้เราบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ กฎนี้จึงถูกเรียกว่ากฎแรงดึงดูด ก็เปรียบเสมือนแม่เหล็กที่คอยดึงดูดสิ่งดีๆที่เราคิด และต้องการให้เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะในขณะที่คำว่า universe นะคะ หรือคำว่าจักรวาลเนี่ย ก็เป็นคำที่ถูกมักถูกนำมาใช้ควบคู่กับกฎแรงดึงดูดค่ะ โดยทฤษฎีนี้เนี่ย เชื่อว่าจักรวาลมีพลังงาน เชื่อมโยงกับพลังจิตและความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ ทำให้สิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่ในความคิดตลอดเวลาเกิดขึ้นจริงๆ เช่นสมมุติเราจอดรถทิ้งไว้แล้วในใจเนี่ยกลัวว่าจะไม่กลัวว่าจะมีโจรมาทุบกระจกรถแตก จักรวาลก็จะจดจำความคิดนี้ไว้ และเมื่อเรากลับมากระจกรถก็อาจจะโดนทุบแตกจริงๆ หรืออีกในหนึ่งค่ะ คล้ายๆกับความคิดเวลาที่เรารู้สึกสังหรณ์ใจนั่นเองค่ะ ทฤษฎีนี้นะคะจึงมีเรื่องราวความเชื่อเหนือธรรมชาติและพลังจิตเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แม้จะไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่การนำเรื่องจักรวาลมาใช้ควบคู่กันทำให้บางครั้งกฎนี้ถูกเรียกว่ากฎจักรวาลหรือว่ากฎแรงดึงดูดของจักรวาล นั่นคือจักรวาลจะมีพลังและแรงดึงดูดสิ่งที่คิดให้เกิดขึ้นจริงกับเรา คราวนี้จะเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องของกฎจักรวาลอาจจะเป็นเพียง กุศโลบายหนึ่งที่ช่วยให้คนเราเนี่ยมีเป้าหมายที่แน่วแน่ เกิดกระบวนการคิดที่ตอกย้ำจิตสำนึกให้ทำในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ให้สำเร็จค่ะ ขณะที่ในทางจิตวิทยามองว่ากฎแรงดึงดูดค่ะ เป็นเรื่องของ selection attraction หรือว่าการเลือกสิ่งที่ตนสนใจ ที่จะจับคู่กับการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยอคติ ด้วยคติของเราค่ะ หรือการที่เราเลือกที่จะสนใจใส่ใจ รับรู้และตอบสนองเฉพาะในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ ทำไมกฎแรงดึงดูด ถึงถูกพูดถึงและได้รับความนิยม แนวคิดเรื่องของกฎแรงดึงดูดค่ะ ปรากฏครั้งแรกในหนังสือของเฮเลนา บาวัสกี้ นักปรัชญาและนักเขียนชาวรัสเซียค่ะ เมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ซึ่งได้อธิบายถึงพลังจิตของมนุษย์ที่สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้ หลังจากนั้นค่ะ ถูกนำไปพัฒนาเป็นแนวคิดและงานเขียนต่างๆอีกมากมาย จนกระทั่งปี สองพันหก ค่ะ มีการตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า The Secret อ่า ทุกคนน่าจะรู้จักหนังสือเล่มนี้ดีใช่ไหมคะ ของคุณลอนดาเบิร์นค่ะ นักเขียนชาวออสเตรเลีย มีเนื้อหาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดที่สร้างความมหัศจรรย์ให้ชีวิตในด้านต่างๆ เมื่อนำมาปรับใช้กับวิธีคิดอย่างสม่ำเสมอ กลายเป็นหนังสือขายดีที่จำหน่ายได้ถึง สิบเก้า ล้านเล่มค่ะ และได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ ถึง สี่สิบ ภาษารวมทั้งภาษาไทยของเราด้วย จึงเรียกได้ว่าหนังสือ The Secret เนี่ยค่ะ มีอิทธิพลอย่างมากที่ทำให้แนวคิดเนี่ยแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วเราจะนำวิธี คิดแบบกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงใช่ไหมคะ หนังสือ The Secret ค่ะ ได้อธิบายว่ากระบวนการสร้างสรรค์เนี่ย เพื่อให้สอดคล้องกับกฎแรงดึงดูดของจักรวาลประกอบไปด้วยกัน สาม ขั้นตอนค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือการขอ ก็คือการตั้งจิตให้แน่วแน่ เพื่อให้พลังจักรวาลรับรู้สิ่งที่ต้องการ หากคิดดี จักรวาลก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับเราค่ะ ข้อที่สองก็คือเชื่อ ต้องเชื่อในสิ่งที่ดีๆ เรื่องราวเชิงบวก คิดบวก เชื่อด้วยใจจริงว่าวันหนึ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะ และข้อที่สามก็คือการรับ ยอมรับผลลัพธ์ ชื่นชมกับสิ่งที่ได้รับ หากยังไม่สมหวังให้ไตร่ตรองเพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ อิทธิพลของทั้งสามขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือการขอการเชื่อการรับมาจากพื้นฐานที่เชื่อในพลังจิตของมนุษย์ค่ะว่ามีพลังในการดึงดูดสิ่งต่างๆที่คิดไว้ให้เกิดขึ้นจริงได้ แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องของการตั้งใจจำและทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่ ถ้าว่าในชีวิตจริงนะนะคะ เป็นเรื่องยากที่เราจะคิดแต่เรื่องดีๆตลอดเวลา เพราะมนุษย์มักมีความคิดในแง่บวกและคิดในแง่ลบ โดยเฉพาะเรื่องของ automatic thought ค่ะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นการเผลอโทษตัวเองมั่งละ ด่าคนอื่นมั่งละ หรือตัดสินผู้อื่น ตัดสินคนอื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นมั่งละ วิธีการคือต้องปรับเปลี่ยนไปใช้วิธีคิดเชิงบวกค่ะ เมื่อทำเช่นนี้บ่อยๆเนี่ย สมองของเราจะเริ่มสร้างกลไกการคิดแบบ positive thinking ค่ะ ต่อไปเมื่อเจอปัญหาอะไร เราจะมีมุมมองบวกและแก้ปัญหาด้วยวิธีที่มีอิทธิพลด้านบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราลองมาฟังกฎแรงดึงดูดด้านการงานและการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ เชื่อว่ามีหลายคนที่มักประเมินความสามารถของตัวเองต่ำเกินจริง และไม่เชื่อในประสิทธิภาพที่มี เมื่อคิดเช่นนี้เป็นประจำค่ะ คุณก็จะมีความคิดที่จำกัดความสามารถของตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่กล้าทำงานใหม่ๆ ไม่กล้าลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ไม่กล้าเสี่ยงแสวงหาความร่ำรวย กลไกความคิดลักษณะนี้ค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยปิดกั้นโอกาสดีๆในชีวิตโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องเริ่มตั้งเป้าหมาย ปรับเปลี่ยนวิธีคิด เมื่อนั้นพฤติกรรมของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ชีวิตคุณจะดึงดูดสิ่งที่เป็นพลังงานบวก และเมื่อนั้นกฎแรงดึงดูดก็จะเริ่มทำงานค่ะ กฎแรงดึงดูดในเรื่องของความรัก คนที่เหมือนเหมือนกันก็มักจะดึงดูดสิ่งซึ่งคล้ายๆกันซึ่งกันและกัน ข้อความนี้น่าจะนำมาปรับใช้กับกฎแรงดึงดูดให้เห็นภาพมากที่สุดค่ะ เพราะว่าความคิดและทัศนคติที่คุณมีถ่ายทอดออกมาผ่านคำพูด การกระทำ และวิธีการใช้ชีวิต มักจะดึงดูดคนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับตัวคุณเข้ามาในชีวิตค่ะ สำหรับกฎแรงดึงดูดในเรื่องของความรัก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงเสียก่อน แล้วจึงมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ไปยังผู้คนรอบข้าง เมื่อนั้นพลังของจักรวาลก็จะมอบความรักและผู้คนแบบเดียวกันกลับมาให้กับตัวคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้กฎแรงดึงดูดอาจจะฟังดูซับซ้อนในเรื่องของกระบวนการ มีเรื่องของพลังจักรวาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนส่วนบุคคลค่ะ แต่พื้นฐานของทฤษฎีนี้เนี่ยหากจะสรุปง่ายๆก็คือ ความคิดดี ทำดี แล้วชีวิตก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาให้กับตัวคุณค่ะ ไม่ว่าจะในรูปแบบการงาน ความร่ำรวย หรือความรัก ให้จำไว้ว่าทุกสิ่งที่คิดคือพื้นฐานของทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ รู้เท่าทันความคิดของตัวเราเองเนี่ย เราก็จะสามารถระงับความคิดและอารมณ์ของเราได้ และหากว่าเราคิดดี เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆที่คุณต้องการเข้ามาหาตัวคุณค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบ หรือว่าคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่องไอเดีย Podcast ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ